สวัสดีครับนักศึกษาหลังจากที่เราเรียนรู้ในส่วนของ หัวข้อที่ 4 ไปแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็มาดู ในเรื่องเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับกิจการ นะครับ เป้าหมายของกิจการทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจการเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทจำกัด คือการมุ่งหวังผลกำไรจากการดำเนินงานนะครับ แล้วก็เพื่อให้การดำเนินงานวัตถุประสงค์ ที่วางไว้ นะผู้ประกอบกิจการจึงผลิตสินค้าและบริการให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า นะครับ วัตถุประสงค์ของการประกอบกิจการนะครับ ก็มีอยู่ 4 หัวข้อใหญ่ๆ นะครับ ซึ่งประกอบด้วย 1นะครับเพื่อความมั่นคงของกิจการ นะเมื่อผู้ประกอบกิจการเริ่มดำเนินกิจการ ผู้ประกอบการจะผลิตสินค้าหรือบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เพื่อก่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการ นะครับ ข้อที่ 2 เพื่อการเจริญเติบโตของธุรกิจ ธุรกิจต่างๆล้วนต้องการที่จะเจริญเติบโตโดยการขยายกิจการ เช่น การเพิ่มสาขา การจ้างพนักงานเพิ่มขึ้น เพื่อทำให้กิจการเกิดความมั่นคงในฐานะทางการเงิน และก็ในฐานะทางสังคมด้วยนะครับ ข้อที่ 3 เพื่อผลประโยชน์หรือกำไร นะครับ เพราะว่ากำไรเป็นสิ่งจูงใจให้ผู้ประกอบการนะที่ดำเนินธุรกิจสามารถอยู่รอดต่อไปได้ นะครับ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ ก็เพื่อสังคม การดำเนินธุรกิจจะต้องคำนึงถึงศีลธรรมอันดีงามของสังคมนะครับ รวมถึงผู้บริโภค สภาพแวดล้อม รวมทั้งช่วยพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของคนในสังคมนะครับ เช่น การไม่ผลิตสินค้าที่มีสารพิษตกค้าง หรือก่อให้เกิดมลพิษ หรือการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลอง นะครับ และยังในปัจจุบันนะครับ บริษัทยังจะต้องหันมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ หรือที่เรียกว่า CSR อีกด้วย นะครับ ประเภทของอาชีพนะครับ ในประเทศไทยมีหลากหลายอาชีพนะครับ เราสามารถแบ่งออกได้ดังนี้นะครับ อันแรกนะครับอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ก็คือการทำเกษตรกรรมเป็นการเพาะปลูกพืชในสวนและไร่นานะครับ การเลี้ยงสัตว์บกในน้ำในทะเล เพื่อผลิตอาหารเส้นใยอาหาร นะครับ และเชื้อเพลิงต่างๆ รวมทั้งเป็นอาชีพหลักของคนไทยมากกว่า60%นะครับ ได้แก่การทำนา การทำสวน การทำไร่ การเลี้ยงสัตว์ นะครับ อาชีพประมงนะครับ ผู้ที่ประกอบอาชีพประมงมักมีถิ่นฐานอยู่ใกล้แม่น้ำหรือชายฝั่งทะเล เพื่อหาปลาและสัตว์น้ำต่างๆ ซึ่งสินค้าจากการประมงนะครับ สามารถทำรายได้ให้แก่ประเทศไทย เป็นจำนวนมาก นะครับ อย่างรอบๆวิทยาลัยเราก็มีนะครับ อาชีพการประมง นะครับ อันที่ 3 อาชีพทำเหมืองแร่ ประเทศไทยมีแหล่งแร่ธาตุมากมายหลายชนิดนะครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้มีการทำเหมืองแร่ดีบุก ตะกั่ว สังกะสี และก็ทองแดง โดยการทำเหมืองแร่เป็นการทำธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ เพราะต้องใช้เงินลงทุนสูง ใช้เครื่องจักรและคนงานเป็นจำนวนมาก นะครับ อันที่ 4นะครับ อาชีพอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมก็มีหลายขนาดนะครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ นะครับ ก็ขนาดเล็กก็จะเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับ ขนาดกลางก็จะเป็นบริษัทหรือ อุตสาหกรรมที่ผลิตสินค้า ในปริมาณมากแต่มีระบบการผลิตที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ใช้เครื่องจักรขนาดเล็กและขนาดกลางในการผลิต ส่วนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็จะผลิตสินค้าในปริมาณมากเช่นกันนะครับ แต่ใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ในใกล้ๆบ้านเราก็ นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะครับ นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นะครับ อันที่5นะครับ อาชีพการค้าปลีกและค้าส่งนะครับ ผู้ค้าปลีก และค้าส่งทำหน้าที่เป็นคนกลางที่จะนำสินค้า จากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคนะครับ ได้แก่ห้างสรรพสินค้าและก็ศูนย์การค้าเป็นต้น รวมทั้งเป็นธุรกิจที่ให้ความสำคัญต่อผู้ผลิตผู้ค้าปลีกและก็ผู้บริโภคคนสุดท้ายนะครับ อันที่6นะครับ อาชีพบริการ การให้บริการแก่ผู้บริโภคมีความสำคัญควบคู่กับการขายสินค้านะครับ เพราะว่าสังคมปัจจุบัน ผู้บริโภคต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ดังนั้นอาชีพธุรกิจบริการจึง เกิดขึ้นและมีความเกี่ยวข้องถึงชีวิตประจำวันนะครับ เช่นธุรกิจโรงพยาบาล การคมนาคม ระบบการติดต่อสื่อสาร การให้เช่าที่พักอาศัย นะครับ อาชีพที่7นะครับ อาชีพท่องเที่ยวและก็ธุรกิจต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีธุรกิจท่องเที่ยวที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศ โดยนักท่องเที่ยวนำเงินตราเข้ามาใช้ในรูปแบบ ของค่าเดินทาง ค่าโรงแรมที่พัก ค่าอาหาร และก็ค่าบริการท่องเที่ยวหรือกิจกรรมต่างๆนะครับทำให้ธุรกิจต่อเนื่อง เช่นร้านขายของที่ระลึก ร้านนวดแผนไทย แล้วก็ยังช่วยทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้สภาพเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น อันที่8นะครับ อาชีพขนส่ง ธุรกิจขนส่งมีการขยายตัวที่อัตราที่รวดเร็วนะครับ เนื่องจากเส้นทางคมนาคมของประเทศมีความสะดวก และก็มีให้เลือกหลากหลายเส้นทางนะครับ โดยอาชีพขนส่ง ที่มีผู้ประกอบการจำนวนมากก็ได้แก่การขนส่งภายในประเทศและก็การขนส่งระหว่างประเทศนะครับ และในปัจจุบันก็ยังมีการขายสินค้าออนไลน์นะครับ อาชีพขนส่งก็มีความจำเป็นนะครับ ในเรื่องของการจัดส่งสินค้า ข้อที่9นะครับ อาชีพการเงินการธนาคารนะครับ การเงินการธนาคารมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนให้ธุรกิจ ประเภทอื่นสามารถดำเนินงานต่อไปนะครับ สถาบันการเงินมีหน้าที่เก็บรวบรวมเงินออม แล้วก็ให้กู้ยืมเงิน เพื่อนำไปเป็นการลงทุนประกอบธุรกิจ เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับบุคคลและสังคมนะครับ อาชีพสุดท้ายนะครับ อาชีพรับเหมาก่อสร้าง รับเหมาก่อสร้างก็เป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนจำนวนมากนะครับ เพราะต้องลงทุนเกี่ยวกับที่ดิน เนื่องจากวัสดุอุปกรณ์และก็แรงงานนะครับ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างจึงส่งผล ต่อธุรกิจอุตสาหกรรมประเภทอื่นๆ เช่นอุตสาหกรรมไม้แปรรูป ปูนซีเมนต์ เหล็กเส้น และก็กระจก นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาดูเกี่ยวกับ ประเภทของกิจการนะครับ กิจการแบ่งออกเป็นหลายประเภท นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปทีละประเภทนะครับ เริ่มจากประเภทแรก นะครับกิจการเจ้าของคนเดียว กิจการเจ้าของคนเดียวนะครับเป็นกิจการที่แพร่หลายมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเนื่องจากจัดตั้งได้ง่ายและก็ใช้เงินลงทุนน้อย นะครับเช่นหาบเร่แผงลอยร้านอาหารและก็ร้านเสริมสวย นะครับส่วนต่อไปนะครับห้างหุ้นส่วนนะครับ ห้างหุ้นส่วนเป็นการดำเนินกิจเป็นการดำเนินธุรกิจโดยการรวมกันของกลุ่มบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับตกลงทำสัญญากัน เพื่อกระทำกิจการร่วมกันด้วยการแบ่งปันผลกำไรจากการดำเนินงานธุรกิจนั้นนะครับห้างหุ้นส่วน ยังแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญ และก็ห้างหุ้นส่วนจำกัด นะครับ และห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ยังแบ่งออกเป็นประเภทจำกัดความรับผิดและก็ประเภทไม่จำกัดความรับผิด นะครับไปดูห้างหุ้นส่วนสามัญนะห้างหุ้นส่วนสามัญก็คือผู้ลงทุนเข้าหุ้นทุกคนต้องรับผิด ในหนี้สินทั้งปวงของห้างหุ้นส่วนร่วมกันโดยไม่จำกัดจำนวนนะครับ ห้างหุ้นส่วนสามัญจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ได้นะครับ หากจดทะเบียน จะ มีคำนำหน้าชื่อเรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล นะครับ ส่วนถ้าไม่จดทะเบียนจะมีสภาพเป็นห้างหุ้นส่วนนะครับ แต่ถ้าจดทะเบียนเราต้องจด ต่อ จดทะเบียนพาณิชย์ภายใน30วัน นะครับตั้งแต่วันเริ่มกิจการ ทีนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัด ผู้ที่ประกอบจะต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับโดยแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือประเภทจำกัดความรับผิดและก็ไม่จำกัดความรับผิดนะครับ ถ้าเป็นประเภทจำกัดความรับผิดผู้หุ้นส่วนที่เป็นหุ้นส่วนที่รับผิดในหนี้สินของห้างไม่เกินจำนวนเงินที่ลงทุนในห้างหุ้นส่วนนั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นไม่จำกัดความรับผิดหุ้นส่วนที่จะต้องรับผิดในหนี้สินของห้างโดยไม่จำกัดจำนวน จึงมีสิทธิ์ที่จะจัดการหรือบริหารงานห้างหุ้นส่วนนะครับบริษัทจำกัด นะครับ บริษัทจำกัดเป็นกิจการที่ก่อตั้งด้วยการแบ่งทุนออกเป็นหุ้นนะครับแต่ละหุ้นมีมูลค่าเท่าๆกัน ผู้ถือหุ้นต่างรับผิดจำกัด เพียงไม่เกินจำนวนเงินที่ลงนะครับที่ส่งใช้ไม่ครบตามมูลค่าของหุ้นที่ตนถืออยู่ และผู้ถือหุ้นจำนวนมากนะครับมีสิทธิ์ในการบริหารงาน นะก็คือใครที่ถือหุ้นมากที่สุดก็จะมีสิทธิ์บริหารงาน โดยมีผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า7คนแต่ไม่เกิน100คนมูลค่าหุ้นไม่ต่ำกว่าหุ้นละ5บาทมีคำว่าบริษัทนำหน้าชื่อและต่อท้ายด้วยคำว่าจำกัดนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ บริษัทมหาชนจำกัด นะครับก็คือเป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเสนอขายหุ้นต่อประชาชนนะครับโดยผู้ถือหุ้นมีความรับผิด ไม่เกินจำนวนเงินค่าหุ้นที่ต้องชำระนะครับและก็ได้ระบุไว้ในหนังสือบริคณห์สนธิ พระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดนะครับพ.ศ. 2535 กำหนดโครงสร้างของบริษัท มหาชนจำกัดจะต้องมีผู้ถือหุ้นตั้งแต่15คนขึ้นไปนะครับ ไม่กำหนดจำนวนทุน จดทะเบียนขั้นต่ำแต่ละหุ้นมีมูลค่าเท่ากัน ชำระค่าหุ้นครั้งเดียวเต็มมูลค่ามีกรรมการบริษัทไม่น้อยกว่า5คนและไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับจะต้องอยู่ในประเทศไทย นะครับสหกรณ์นะครับ สหกรณ์นะครับมีอยู่หลายรูปแบบ นะครับสหกรณ์เป็นองค์กรของบรรดาบุคคลที่มีอาชีพความสนใจและก็ความต้องการที่คล้ายคลึงกันนะครับมารวมกลุ่มกัน โดยสมัครใจในการดำเนินวิสาหกิจที่พวกเขาเป็นเจ้าของร่วมกันและก็ควบคุมตามหลักประชาธิปไตย เพื่อสนองความต้องการนะครับ แล้วก็หวัง ร่วมกันทางเศรษฐกิจสังคมและก็วัฒนธรรม นะครับของประเภทของสหกรณ์ก็แบ่งออกได้ นะครับในเรื่องของการเกษตรออมทรัพย์ประมงร้านค้านิคมบริการ เครดิตยูเนียนนะครับแต่ละประเภทก็จะมีความแตกต่างกันไป นะครับ การจัดตั้งสหกรณ์นะครับจะต้องมีการรวมกลุ่มบุคคลนะครับ ซึ่งจะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า10คนนะครับ เตรียมการขอจดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์นะครับจัดประชุมคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ จัดประชุมผู้ซึ่ง จะเป็นสมาชิกสหกรณ์ นะครับ แล้วก็ยื่นคำขอ นะครับยื่นคำขอจด นะครับ กิจการอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือแฟรนไชส์ นะครับธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ <coughs> เป็นธุรกิจที่ให้สิทธิ์ในการประกอบธุรกิจตกลงให้รับสิทธิประกอบธุรกิจโดยใช้รูปแบบระบบขั้นตอนและสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของตน นะครับที่ตนมีสิทธิ์ที่จะให้ผู้อื่นใช้เพื่อประกอบธุรกิจภายในระยะเวลาหรือเขตพื้นที่ที่กำหนด นะครับการประกอบธุรกิจนั้นจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมตามแผนดำเนินธุรกิจของผู้ใช้สิทธิ์รูปแบบของธุรกิจแฟรนไชส์สามารถแบ่งออกได้คือ1นะครับธุรกิจแฟรนไชส์ได้ใช้สินค้าและก็ชื่อสินค้า นะเป็นการจำหน่ายสินค้าให้ผู้รับสัมปทานหรือแฟรนไชส์ซี นะครับตกลงจะจำหน่ายสินค้า หรือผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งให้ตัวแทนนะครับหรือผู้รับสัมปทานได้รับชื่อสินค้าเครื่องหมายการค้าและก็สินค้าจากผู้ผลิตหรือผู้จำหน่าย โดยอาศัยสายผลิต เช่นสถานีบริการน้ำมัน นะครับ2ธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใช้รูปแบบทางธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจที่ให้สิทธิ์แก่บุคคลอื่นในการดำเนินธุรกิจเพื่อขายสินค้าและบริการโดยใช้เครื่องหมายการค้า กลยุทธ์การตลาดมาตรฐาน การปฏิบัติงานและก็ควบคุมคุณภาพให้ผู้ ของผู้ให้สัมปทานนะครับเช่น McDonald's KFC 7-Eleven นะครับ โครงสร้างการบริหาร จัดการระบบแฟรนไชส์นะครับก็คือจะมีสำนักงานใหญ่ นะครับมีหน้าที่ควบคุมการบริหารจัดการและก็กำหนดนโยบาย นะครับแล้วก็ฝ่ายปฏิบัติการทำหน้าที่ควบคุมดูแลสนับสนุนเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ได้รับสิทธิ์ต่างๆนะครับสมาชิกหรือผู้รับสิทธิ์ จะต้องปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติการ ข้อกำหนดนะครับตามวิธีที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ผู้ส่งมอบที่ได้รับอนุมัติเช่นผู้ขนส่งผู้ผลิตผู้บรรจุนะครับ นี่ก็จะเป็นประเภทของกิจการ นะครับ ต่างๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่นักขายควรรู้เกี่ยวกับกิจการนะครับ เราเป็นนักขายนะครับ จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับกิจการ เรื่องแรกเลยคือประวัติความเป็นมาของกิจการ นะครับ นักขายต้องมีความรู้เกี่ยวกับประวัติของกิจการ เช่น การก่อตั้ง ใครเป็นคนก่อตั้งกิจการ ได้ดำเนินการก่อตั้งเมื่อใด กิจการ ผลิตหรือจำหน่ายสินค้าใดบ้างนะครับ ก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับกิจการเบื้องต้นที่เราจะต้องรู้นะครับ 2. ลักษณะของกิจการ นักขายจะต้องรู้เกี่ยวกับลักษณะของการดำเนินธุรกิจของกิจการนะครับ ซึ่งมีผลต่อการดำเนินการจัดซื้อสินค้า และก็การตัดสินใจในการแก้ไขปัญหา นะครับ ลักษณะของการดำเนินธุรกิจโดยทั่วไปก็ได้แก่กิจการที่มีเจ้าของคนเดียว ห้างหุ้นส่วน บริษัท นะครับ เราจะต้องรู้ว่ากิจการของเรามีลักษณะอย่างไร 3. นะครับ ลักษณะการจัดองค์กร นักขายจำเป็นต้องทราบข้อมูลในส่วนธุรกิจที่ตนทำงานอยู่นะครับ หรือข้อมูลในแผนกต่างๆ เพื่อสะดวกในการทำงานและก็การประสานงาน 4. นะครับ นโยบายของกิจการ นักขายต้องเรียนรู้นโยบายของกิจการเพื่อใช้หลัก ในการปฏิบัติงาน และก็เป็นแนวทางในการนำเสนอขายต่อลูกค้าได้อย่างถูกต้อง โดยนโยบายของกิจการนะครับ ก็จะมีพวกนโยบายทั่วไป นโยบายทางการตลาดและก็การขาย นโยบายเกี่ยวกับลูกค้า นโยบายเกี่ยวกับคู่แข่งขัน นะครับ 5 นะครับ กฎและระเบียบของกิจการ กิจการแต่ละแห่งจะมีกฎระเบียบข้อบังคับเพื่อควบคุมการดำเนินงานของพนักงานให้มีประสิทธิภาพนะครับ นักขายจำเป็นจะต้องรู้กฎระเบียบและก็ข้อบังคับของกิจการนะครับ เช่นเรื่องของการแต่งกาย การไม่นำความลับของบริษัทไปเปิดเผย การไม่รับ สิ่งของหรือเรียกร้องผลประโยชน์จากลูกค้า นะครับ แล้วก็การพูดจาไพเราะ แล้วก็ใช้คำที่สุภาพนะครับ 6 นะครับ เป้าหมายในการขายนะครับ นักขายต้องรู้ว่ากิจการได้ตั้งเป้าหมาย ของยอดขายประจำปีไว้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะทำให้นักขายมีทิศทางในการดำเนินงานขายที่แม่นยำและก็สามารถบริหารงานขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งสามารถทำให้กำหนดวิธีการขายที่สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทั่วถึง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักขายจะต้องรู้เกี่ยวกับกิจการนะครับ ประกอบด้วย6หัวข้อใหญ่ๆ นะครับ ทีนี้เราจะหา สิ่งเหล่านี้หรือความรู้เหล่านี้ได้จาก เกี่ยวกับกิจการได้อย่างไรนะครับ อันที่1ก็คือการฝึกอบรมของกิจการนะครับ ก็คือจะต้องเป็นการเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ในการทำงานจากการฝึกอบรมของกิจการทั้งก่อนทำงานและก็ขณะปฏิบัติงาน นะครับ อันที่2รายงานเอกสาร เช่น วารสารหรือสื่อสิ่งพิมพ์ที่เผยแพร่ข่าวสารของกิจการ เอกสารทางด้านการค้าหรือรายงานประจำปีนะครับ หรือไม่ก็หาจากผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ นักขายสามารถสอบถามหรือขอคำแนะนำจากผู้บังคับบัญชาหรือผู้ที่เคยทำงานมาก่อนนะครับ เพราะจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง หรือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหมู่เพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ ให้กับนักขายนะครับ สุดท้ายนะครับ แหล่งความรู้อื่นๆ เช่นการเข้าชมนิทรรศการเปิดตัวสินค้าใหม่ของกิจการ การทัศนศึกษา การเข้าชมโรงงานผลิต การศึกษาดูงานต่างประเทศนะครับ หรือการฝึกอบรมจากบริษัทจัดฝึกอบรม นะครับ ก็เป็นสิ่งเหล่านี้ที่ นักขายสามารถไปหาความรู้เกี่ยวกับกิจการได้นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็ความรู้เกี่ยวกับกิจการก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีงานให้นักศึกษาลองทำนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมีวิดีโออีกหนึ่งตัวที่เป็นอธิบายงานให้นักศึกษาทำนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะมี2หัวข้อใหญ่ ก็ฝากให้นักศึกษาได้ทบทวนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ